สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำสรุปเป็น mind map นะคะให้เพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวกับการลำเลียงสารในเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะ วันนี้เราก็จะยกเกี่ยวกับเรื่องการลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์ค่ะ อันนี้เราก็คือจะ จดไปด้วยแล้วก็อธิบายให้เพื่อนๆฟังไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็อาจจะช้าเล็กน้อย การลำเลียงสารเข้าและออกจากเซลล์แบ่งเป็น ลำดับใหญ่ได้2ลำดับนะคะก็คือผ่านเยื่อหุ้มเซลล์และไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ค่ะ ตัวที่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ ก็จะแบ่งย่อยได้อีก2อย่างด้วยกันค่ะ คือ passive transport ค่ะ แล้วก็ active transport ค่ะ เรามาดู passive transport นะคะ passive transport นี้จะแบ่งเป็นหัวข้อใหญ่ได้อีก2หัวข้อค่ะ หัวข้อแรกนะคะ นั่นก็คือการแพร่ค่ะ หรือเรียกอย่างภาษาอังกฤษว่า diffusion นะคะ การแพร่ก็แบ่งย่อยเป็น2อย่างเช่นกันคือการแพร่ธรรมดาและการแพร่โดยอาศัยตัวพา เรามาดูการแพร่ธรรมดาก่อนนะคะ simple diffusion ค่ะ การแพร่ธรรมดาคือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลหรือไอออน เนื่องจากความแตกต่างของความเข้มข้น2บริเวณ ความเข้มข้นมากค่อยๆแพร่ไปความเข้มข้นน้อย จนกว่าความเข้มข้นจะเท่ากันทั้ง2บริเวณค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเกี่ยวกับการแพร่โดยอาศัยตัวพาค่ะ การแพร่โดยอาศัยตัวพา facilitated diffusion นะคะ ถ้าอ่านภาษาอังกฤษผิดก็ขออภัยด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ การแพร่โดยอาศัยตัวพานี้ เกี่ยวกับการแพร่โดยอาศัยโปรตีน บนเยื่อหุ้มเซลล์ในการลำเลียงสารเข้าออก เช่น การลำเลียงกรดอะมิโน ลำเลียงน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะพูดไวกว่าที่จดนิดนึงนะคะ ต่อไปค่ะ หัวข้อใหญ่ที่รองลงมาจาก passive transport นะคะ ก็คือหัวข้อที่2ของรองจากการแพร่คือการ osmosis ค่ะ การ osmosis คือ การเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีน้ำมากไปยังบริเวณที่มีน้ำน้อยนะคะ ผ่านเยื่อเลือกผ่าน ซึ่งความเข้มข้นของสารละลายมีผลต่อรูปร่างของเซลล์นะคะ ต่อไปนะคะ Active Transport นะคะ เป็นการลำเลียงแบบใช้พลังงาน ATP นั่นเองค่ะ ต่อไปแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ก็แบ่งย่อยอีก 2 อย่างเช่นกันค่ะ ก็คือ endocytosis กับ exocytosis ค่ะ อันนี้จะเป็น endocytosis นะคะ และ exocytosis ค่ะ endocytosis คือการนำสารเข้านะคะ ส่วน exocytosis คือการนำสารออก endocytosis การนำสารเข้าก็จะแบ่งย่อยเป็น 3 อย่างด้วยกันค่ะ คือ pinocytosis ค่ะ คือเซลล์ดื่ม เราจะสรุปให้เข้าใจง่ายๆเลยนะคะว่าเซลล์ดื่ม ส่วน phagocytosis คือเซลล์กินค่ะ เซลล์กินนี้จะสร้างเท้าเทียม มาโอบล้อมอาหารนะคะ รวมถึงสิ่งแปลกปลอมด้วย ต่อมาค่ะอย่างที่ 3 คือ การนำสารเข้าโดยอาศัยตัวรับจำเพาะบนเซลล์ ต่อไปค่ะ เราจะมายกคำศัพท์ที่เพื่อนๆควรเข้าใจเบื้องต้นนะคะ คือ isotonic ค่ะ คือความเข้มข้นภายในเท่ากับภายนอกก็จะเป็นเซลล์รูปร่างปกตินะคะ ต่อไป hypotonic นะคะ ความเข้มข้นภายในจะมากกว่าภายนอกค่ะ ก็คือน้ำออสโมซิสเข้านะคะ ก็อันนี้เซลล์พืชกับเซลล์สัตว์จะแตกต่างกันนิดนึงค่ะ เซลล์พืชก็จะดูรูปร่างเต่งนะคะ ส่วนเซลล์สัตว์ก็จะแตกตัวออกค่ะ เนี่ยค่ะ เราจำแค่แต่งเต่งกับแตกนะคะ ต่อไป 3 hypertonic นะคะ คือความเข้มข้นภายในน้อยกว่าภายนอก ก็จะทำให้น้ำออสโมซิสออกนะคะ อันนี้คือภาพรวมของสรุปของเรานะคะ อันนี้คือเซลล์เหี่ยวนะคะ อันสุดท้าย อันนี้คือภาพรวมของเรานะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ช้าเร็วยังไงก็สามารถติชมคลิปวิดีโอมาได้เลยนะคะ ก็จะทยอยลงคลิปต่างๆให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายเรียนสายวายแล้วก็สายจดโน้ตที่มาล่าสุดนะคะ ก็ขอบคุณที่ชมกันมาค่ะ